สวัสดีครับ ผมพี่หมีวินีกัจเจ็ตนะครับ จะมาเสนอโปรเจกต์ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มของ Airflow System เราเรียกเป็น System 3 นะครับ เป็น Generation 3 ของเราแล้วโดยการใช้การเปิดปิดและหน้าต่างเอาที่เป็น CASA 3 ครับ ใช้คู่กับระบบ AI ของเรา ซึ่งใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน แล้วก็ระบบเมื่อเจอฝนเครื่องปิดเอง CASA 3 มีประโยชน์ยังไงบ้างหนึ่งเลยครับ สามารถสั่งเปิดได้ด้วย Panel สั่งเปิด ครับ แล้วก็เป็นเปิดอัตโนมัติ ความเร็วในการเปิดประมาณ 1 วินาทีต่อ1เซนติเมตรครับ กดหยุด แล้วก็สามารถสั่งปิดได้บน Panel สามารถสั่งเปิดได้ด้วยรีโมทครับ ไม่พอครับ สามารถบนแอปได้สั่งเปิด อันนี้บนแอปเนี่ยบน 3G ได้บน 4G ได้ แล้วก็ Wi-Fi บ้านจากทุกที่ครับ มันจะมีบอกสถานะด้วยว่าตอนนี้หน้าต่างปิดแล้วหรือยังหรือยังเปิดค้างไว้อยู่ อันนี้ที่เด็ดตัวเนี้ยครับไม่ใช่แค่นี้ครับ ที่เราไปทำเพิ่มเติมอย่างเช่นว่าพอเวลาอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น อย่างเช่นห้องมันอบครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปิดหน้าต่าง ตัวนี้เปิดเองเลยครับ สมมติว่า 33 องศาปุ๊บตรงนี้สั่งเปิดอัตโนมัติ เพื่อให้เกิดลมเข้ามา ตัวเนี้ยเวลาเราติดตั้งเราสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด 2 โหมด โหมดแรกก็คือเปิดโดยใช้ตัวเนี้ยเป็นลมเข้า และอีกหน้าต่างหนึ่งเป็นลมออก เพื่อให้เกิดลมพัดเข้าห้องเหมือนเราเปิดหน้าต่างสองบานอีกอันหนึ่งก็คือเขาร่วมกับ System 1 เราเรียกว่าตัวกับตัว Airflow System นะครับ โดยการดึงอากาศเข้ามาจากหน้าต่าง แล้วก็เอาอากาศเรียงขึ้นไปทางฝ้า โดยใช้ร่วมกับ Airflow System 1 แล้วเนี่ยเราบอกว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ เกิดฝนตกขึ้นเอางี้คุณแม่บ้านไม่ต้องทำครับฝนตกแล้วน้ำสาด ต้องทำอะไรครับ แล้วก็ System ตัวเนี้ยมันก็จะเริ่ม detect ว่าไอ้ตัวนี้เจอฝนใช่ไหม เจอฝนปุ๊บเขาก็จะปิดเองครับ ช้านิดนึงนะครับ อันนี้เน็ตเราช้าหน่อย นะครับเป็นระบบ AI ครับ เวลาฝนตกปุ๊บเขาก็จะปิดเอง ไม่ต้องกังวลว่าฝนจะสาดเข้าบ้าน ตัวนี้สามารถที่จะทำให้เขาปิดตามเวลา อย่างเช่นว่าพอพระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้ว ยุงกำลังจะเข้าแล้วสั่งปิดได้ หรือว่าเราตั้งเวลาตามที่เราต้องการได้ครับ หรือว่าอย่างโอเคอากาศหนาวแล้วสั่งปิดเองอัตโนมัติได้ อีกอันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอเลยครับ เราเรียกว่าระบบ System เป็นฟีเจอร์พิเศษเลย เปิดด้วย เปิดได้เลยครับ เป็นเลเซอร์ทั้งเป็นเลเซอร์กันหนีบแล้วก็เลเซอร์สั่งเปิดครับ พอเราจะปิด มือเรายังค้าง เจอปุ๊บเขาตัดแล้วเขาเปิดเองอัตโนมัติเลยครับกันหนีบมือครับ เป็นระบบ system ครับ แล้วก็หากสนใจเนี่ยยังไงก็แวะเวียนเข้ามาถามเราได้นะครับ เป็น Sebo ที่เป็นกลุ่มของ Airflow System 3 นะครับ โดยใช้CASA 3 ครับ ขอบคุณครับ
What do you, what do you, what do you, what do you wanna do? Yeah, I dare you to go. I dare you to go.